สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่คุณครูจะได้สอนนะครับ ที่โรงเรียนของคุณครูคือโรงเรียนบ้านคำกลางวิชาที่จะสอนนะครับ เล่มนี้นะครับ แบบฝึกพัฒนาสมรรถนะอ่านคิดเขียน ภาษาไทยชั้นป.3 นะครับ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของการอ่านคำ 1. อ่านคำที่กำหนดแล้วบันทึกผลการอ่านโดย ขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมนักเรียนดูที่หนังสือของนักเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการกำหนดคำมาให้เราอ่านนะครับคำที่หนึ่งอ่านว่า กระบะ หลายคนที่เก่งนะครับ สามารถอ่านได้ก็อ่านไปก่อนคุณครูนะครับ แล้วก็ขีดถูกว่าอ่านได้ ส่วนคนที่ยังอ่อนอยู่ อ่านยังไม่ได้ ก็ให้อ่านไปก่อนคุณครูเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าอ่านไม่ได้ก็ขีดถูกตรงช่องว่าหนูอ่านไม่ได้นะครับ ก็คือให้นักเรียนดูไป ทุกคำทุกคำไปเลยนะครับแต่วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านนะครับคำที่สองเกวียน 3 ภรรยา 4 พรรษา 5 คมนาคม 6 พังทลาย 7 พิจารณา 8 ธรรมชาติ 9 ฤดูหนาว 10 ทะเลทราย 11 ซื่อสัตย์ 12 ปรากฏ 13 บรรทุก 14 สาเหตุ 15 บริสุทธิ์ 16 สวดมนต์ 17 บิณฑบาต 18 อธิษฐาน 19 ไปรษณีย์ 20 เทพารักษ์ สำหรับแบบฝึกหัดแรกของเราก็คือฝึกการอ่านนะครับ ข้อ 2 นะครับ อ่านคำแล้วเขียนวงกลม รอบคำที่มีวิธีการอ่านเหมือนคำทางด้านซ้าย ความหมายคือ จะมีการกำหนดคำทางด้านซ้ายคือตัวเข้มๆนี้นะครับ มานะครับ แล้วก็มีการกำหนด 3 คำนะครับ มาเพื่อให้เราเลือกว่า 3 คำฝั่งขวามือนี้คำไหนที่อ่านมีวิธีการอ่านเหมือนคำทางด้านซ้ายนะครับ มาที่คำแรกเลยนะครับคำแรก ลูกคลื่น ลูกคลื่นจะเหมือนกับคำไหน ทุ่งหญ้า คล่องแคล่ว ขนขวาย นักเรียนว่าคำไหนจะคล้ายกับคำว่า ลูกคลื่นคุณครูขอบอกนะครับเป็นการอธิบายนะครับ อธิบายไปเลยสำหรับคนที่ทำได้ทำไปก่อนคำที่อ่านเหมือนคำว่า มีวิธีการอ่านเหมือนคำว่าลูกคลื่น คือคำว่า คล่องแคล่ว เพราะว่า ลูกคลื่น มีคำควบกล้ำควบกล้ำลอลิงนะครับ คล่องแคล่วก็มีคำเป็นคำควบกล้ำลอลิงมาบรรทัดที่สองโปรยปลาย เหมือนคำไหนครับ พลัด พราก พยายาม ผลีผลาม คำที่เหมือนกับคำว่า โปรยปลาย คือ คำว่าอะไรครับ คำว่า ผลีผลามนะครับ เพราะอะไร เพราะ โปรยปลาย เป็นการอ่านออกเสียงสระเสียงยาวนะครับสระโอโปรยปลายสระอาเนี่ย ปลายสระอาก็อ่านว่าปลาย จะคล้ายกับคำว่า ผลี ผลามนะครับ ต่อไปบรรทัดที่3สุดโทมมีคำไหนอ่าน มีวิธีการอ่านเหมือนสุดโทมบ้าง คำนี้ทรัพย์สิน ทูล ซามไว อ๋อลืม คือ อันนี้ บรรทัดที่2นะครับจะต้องมีคำว่า พลัดพรากด้วยนะครับ เพราะนั้นเราวงกลมคำว่าพลัดพรากด้วยแล้วก็คำว่าผลีผลามด้วยเพราะเป็นการอ่านออกเสียงคำ ควบกล้ำ เหมือนกับฝั่ง คำว่าโปรยปลายนะครับ จับทางถูกแล้วก็คือ มาต่อเลยนะครับ สุดโทม คำที่ มีวิธีการอ่านเหมือนทรุดโทรมก็คือ ทรัพย์สินวงกลมได้เลย เพราะ ทอทหารรอเรือ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้อ่านว่าทรัพย์เหมือนทรุดเลยเหมือนโทรมเลย อันนี้อ่านว่าทูลไม่มีการควบกล้ำใดๆ ก็อ่านไม่เหมือนนะครับไม่เอา ส่วนคำว่าซาม ไว ส่วนคำว่าซามไวมีคำควบกล้ำ ไม่แท้เหมือนทรุดโทรม คือคำว่าซามไวเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ วงกลม ต่อไปบรรทัดที่ 4คำว่า สะเนาะ คำไหนอ่านคล้ายกับ คำไหนอ่านเหมือนคำว่าสนอบ้างสะเนาะ ถวาย สมัคร แทรกนักเรียนพอจะรู้หรือยัง สนอคืออ่านออกเสียงสระอะอะไรอ่านออกเสียงสระอะบ้างก็คือ ถวายใช่นะครับเหมือน วงกลม สมัคร เหมือนก็วงกลม ทีนี้คุณครูจะไม่บอก แล้วนะครับคุณครูจะให้สังเกตนะครับครูจะอธิบายแล้วให้นักเรียนสังเกต คำว่าน้ำหวานคำไหนอ่านเหมือนคำว่าน้ำหวานบ้างเราก็มาดูคำว่า เหตุผล หงอย เหงา เนอะนะ คำว่าน้ำหวานนะครับ จะ มีคำว่าหวานนะครับเป็นจุดสังเกตก็คือเป็นคำ มีอักษรนำนะครับ หอนำวอเป็นหวอวออานอหวาน คำไหนมีอักษรนำบ้างนะครับเหตุผลมีไหมหงอยเหงามีไหมเหนอะหนะมีไหม มันก็ยังยากอยู่คุณครูก็จะขออธิบายบอกตรงนี้ว่า หงอยเหงา นะครับ เหนอะหนะนะครับที่เหมือน โฆษณา โฆษณานะครับอันนี้คำนี้อ่านว่าโฆษณา คำไหนอ่านเหมือนคำว่าโฆษณาบ้างนะครับ กติกา ไอศกรีม ตะกร้า ก็คือคำว่า โฆษณาเป็นคำที่มี สามพยางค์ คำไหนอ่านออกเสียงสามพยางค์เหมือนโฆษณาบ้าง กติกากี่พยางค์ไอศกรีมกี่พยางค์ตะกร้ากี่พยางค์ พยางค์ก็คือจำนวนที่เราออกเสียง นะครับ โฆษณา คำไหนเหมือนคำว่าโฆษณาบ้างคุณครูจะขอ บอกหนึ่งอันก็คือคำว่า กติกาเห็นไหม จำนวนการออกเสียง กติกาสามพยางค์ กติกาต่อมา คำนี้อ่านว่ามะกะโรนี คำไหนอ่านเหมือนมะกะโรนี ตะวัด ประเภท ตะโกน คำว่ามะกะโรนี เป็นคำที่มีสระอะ มะก็สระอะเต็มๆกะก็ สระอะเต็มๆนะครับ คำที่เหมือนก็เป็นตัวนี้ไหม เอาไว้ก่อน ประเภทนะสระอะเต็มๆเหมือนกันตะโกนสระอะเต็มๆเหมือนกันส่วน ตะวัด เป็นสระอะกึ่งเสียง ตวัด อ่านคำ ต่อเต่าสระอะกึ่งเสียงอ่านสั้นๆอ่าน ไม่เน้นก็คือตวัดนะครับแต่มะกะโรนีคืออ่านเน้นๆเลยมะกะโรนี จะเหมือนคำไหนใน3คำนี้ นะครับครู บอกตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เหมือนนะครับ ต่อไป ฤดูกาล พฤกษา ภูผา พฤติกรรม คำที่เหมือนกับคำว่าฤดูกาล ให้เราสังเกตคำ รอฤนะครับ มีเป็นคำที่มีการใช้รอฤนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่เหมือน พฤษภาเห็นไหม อันนี้ให้สังเกตเป็น ไม่ต้องอ่านก็ได้แต่สังเกตตัวที่เขาใช้เหมือนกันก็คือตัวรอฤ พฤษภานะครับ เหมือนคุณครูขอบอกตัวนี้นะส่วนภูผา เหมือนไหม อันนี้คุณครูให้คิดเองนะ พฤติกรรมเหมือนไหม นะให้คิดเองบ้างนะครับ ส่วนคำนี้ อ่านว่าบรรทม มีคำไหนที่ อ่านเหมือนบรรทมบ้าง อันนี้คือ นะ มาคำนี้บรรจง บรรลือ บรรยาย ตัวนี้อ่านว่าบรรทมใช่ไหม ตัวนี้อ่านว่าบรรทมนะ คำที่อ่านเหมือนก็ คือให้สังเกตคำว่า บอยไม้รอเรือให้สังเกตตรงบอยไม้รอเรือ จะอ่านว่าบัน ถ้ามีการอ่านว่าบันเหมือนกันก็คือเหมือนเลยนะครับ ก็คือบรรจงเหมือนไหม บรรลือเหมือนไหม บรรยาย บรรยายเหมือนไหม อันนี้ให้นักเรียนคิดเอาเองนะครับ ต่อไป คำนี้อ่านว่า กรณี กรณีจะมีคำเหมือน กรณีจะมีคำไหนในนี้สามคำเนี่ยอ่านเหมือนกรณีบ้าง คำนี้อ่านว่า โบราณคดี คมนาคม เมตตา เรามาสังเกต คำว่ากรณี กรณีเป็นการอ่าน แบบ กอไก่รอเรือ ไม่มีรูปสระอะ แต่ คำว่าระเนี่ยให้อ่านออกเสียงเป็นสระอะ จึงอ่านว่ากรณี มีคำไหนที่ไม่มีรูปสระอะ แต่อ่านออกเสียงสระอะบ้าง ลองคำนี้ โบราณคดี เอาไหมคำนี้ คมนาคม เมตตา ให้นักเรียนทำเองนะครับ ก็สำหรับการเรียนในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์สังเกตนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนทุกคนนะครับ ขอสวัสดีครับ